นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคกระหันตะสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์นั้นนาโอกาสนี้ไปเป็นโอกาสฟังธรรมปฏบิบัติบูชาไปในตัวได้แก่การนั่งสมาธิภาวนา การนั่งสมาธินี้ให้พากันนั่งขัดสมาธิเการนั่งขัดสมาธินี้ง่ายสบายไม่ต้องยุ่งยากคือให้เอาขาซ้ายขึ้นมาทับขาขวาก่อนแล้วก็เอาขาขวาขึ้นมาทับขาซ้ายเอามือขวาทับมือซ้ายตั้งกายให้เที่ยงตรง หลับตานึกบริกรรมภาวนาพุโทโธรวมจิตรวมใจเข้าไปภายในจิตใจของคนเรานั้นดวงจิตดวงใจที่อยู่ของจิตของใจนั้นมีอยู่ภายในหนังหุ้มอยู่เป็นที่สุดรอบเข้าไปไม่ได้อยู่ภายนอกภายนอกนี้ธันวาสังขารมารกิเลสมารขันธมาร มารกิเลสต่างๆนั้นมันวิ่งรอบตัวของคนเราอยู่เวลานั่งสมาธิภาวนาเป็นเวลาตั้งสัตธิฐานในใจของตนว่าจะทำจริงปฏิบัติจริงจะเลิกละตัดปลดปล่อยกิเลสตัณหามานะทิฏฐิอันมีอยู่ในจิตในใจนี้ให้หมดไปสิ้นไป อารมณ์เรื่องราวต่างๆอันเป็นอดีตอนาคตไม่ต้องเก็บมาสิ่งใดล่วงไปแล้วสิ่งนั้นก็ล่วงไปแล้วไม่ควรเอามาคิดนึกในเวลาภาวนานี้และสิ่งใดที่ยังไม่มาถึงอนาคตการข้างหน้าดีชั่วประการใดก็ให้ยกเว้นว่า สิ่งนั้นก็ยังไม่มาถึงไม่ควรไปนึกไปคิดจงรวมจิตรวมใจเข้ามาภายในดวงใจที่มีอยู่ขณะน,นี้เวลานี้ปัจจุบันนี้นึกพุทโธทุกลมหายใจเข้าออกลมหายใจเข้าลมหายใจออกนี่แหละเป็นจุด เริ่มต้นในการรวมจิตใจให้สงบตั้งมั่นเชียก่อนการปฏิบัติบูชาภาวนาในทางพุทธศาสนานี้จุดแรกก็ว่ารว,วมจิตเข้ามาสงบจิตเอาจิตใจให้อยู่ได้ไม่ให้แสสายลุ่มหลงไปตามอารมณ์ต่างๆเนี่ยเพียนละเพียนดับอยู่ในหัวใจ คำว่าจิตคำว่าใจนั้นไม่ได้ไปที่ไหนมีอยู่ภายในตัวภายในใจนี้ทุกทุกคนแต่อารมณ์ของใจมันคิดมันนึกมันปรุงแต่งออกไปไม่จบไม่สิน้นด้วยอำนาจของกามตัณหาภาวะตัณหาวิภาวะตัณหานี่เองพาให้จิตใจดิ้นลนวุ่นวายกระสับกระส่ายอยู่ตลอดเวลา เวลานั่งสมาธิภาวนาจึงต้องตั้งอกตั้งใจรวมจิตรวมใจเข้ามาภายในอย่าให้จิตใจมันหลีลงไปหลับอันการหลับไหลนั้นไม่มีประโยชน์สำหรับนั่งภาวนาเพราะพระพุทธเจ้าต้องการสติความระลึกได้ต้องการสมาธิจิตตั้งมัน่น ต้องการปัญญาความรอบรู้ในกองสังขารเราต้องรวมจิตรวมใจเข้ามาภายในปัจจุบันเดี๋ยวนี้ขณะนี้ให้ได้และอย่าไปคิดว่าอะไรอะไรมันก็มีแต่ยากอันคำว่ายากลำบากนั้นเป็นนโยบายของมารกิเลสพยามารมารกิเลสนั้น จะทำดีแล้วมันถึงขัดข้องมีเรื่องขัดคออยู่เสมอไม่ว่าคนใดจะทำบุญให้ทานมานกิเลสมันก็คอยขัดขวางห้ามไม่ให้ทำเหตุการณ์ของมานกิเลสนั้นมากมายหลายอย่างผู้ตั้งใจไม่ดีจิตใจไม่สงบตั้งมั่นแล้ว ย่อมหลงกลมารยาของมารกิเลสอยู่ตลอดเวลาคือมันคอยขัดข้านอยู่เสมอจะรักษาศีลแต่ละครั้งละข่าวก็ต้องตัดสินใจลงไปจริงๆจึงจะทำได้เพราะว่ามารกิเลสมารกิเลสภายในนี้คนเราไม่ค่อยจะรู้มันเพราะว่ามันอยู่ใกล้ ไม่ไกลเหมือนอย่างอื่นตัวสังขารมานตัวกิเลสมานเนี่ยมันเสี่ยมสอนหัวใจอยู่ตลอดเวลาส่วนมากนั้นก็คือว่ามันห้ามไม่ให้ทำจะนั่งสมาธิภาวนากรยาเพื่อนั่งเลยจะไหว้พระสวดมนต์ก็ผลัดวันกันพรุ่งกันเวลาอยู่ ลักษณะอาการอย่างนี้ท่านให้รู้เท่าทันว่าเป็นเรื่องของมารมารผู้ฆ่าผู้ทำลายไม่ใช่ผู้หวังดีให้แก่เราท่านทั้งหลายจงยกจิตใจของตนให้สูงขึ้นอย่าได้ทอดแท้ในหัวใจเพราะว่าคนเหล่านั้นจิตใจเป็นใหญ่เป็นประทาน สำเร็จแล้วเลยดวงใจถ้าฮวาใจจะเอาจริงๆแล้วมันได้ทุกอย่างในโลกนี้ในธรรมะนี้ถ้าฮวาจิตใจนี่แหละมันมาทอดแท้อ่อนแอว่าเป็นไปไม่ได้เอาไม่ได้ปฏิบัติไม่ได้ถ้าอารมณ์เช่นนี้บังเกิดมีขึ้นก็เลยยุ่งเหยิงไปภาวนาไม่ได้ จะภาวนาเมื่อเด็กเมื่อหนุ่มก็ว่ากำลังเพลิดเพลินไปตามอารมณ์กิเลสขอให้ได้รับความสุขสบายอย่างนี้เสียก่อนเหล่านี้ล้วนแล้วแต่มานกิเลสท,ทั้งนั้นใครไม่รู้ก็หลงติดอยู่ข้องอยู่กับสังขารมานกิเลสมานขันธมานคำว่าขันธมาน โลกประขันของคนเรานี่แหละมันเกิดเวเ,เวทนาขึ้นมาอย่างสุขเวทนาสุขกายสบายใจก็ไม่มีเรื่องราแต่ว่าถ้ามันทุกข์งายขึ้นมาแล้วเจ็บไข้ได้ป่วยหรือโรคชนิดใดก็ตามเมื่อมันบังเกิดขึ้นในร่างกายของมนุษย์คนเราแล้ว ไม่รู้เท่าแต่คนมารยาของขันธมารยีเลศมารสังขารลมารมันก็มาเอาร่างกายเอาตัวนี่แหละมาเป็นเครื่องแก้อย่างเราจะนั่งสมาธิภาวนาตัดอกตัดใจออกจากอารมณ์ต่างๆแต่ขันธมารมันก็อ้างว่าเราเหน็ดเหนื่อยเมื่อยหิวบ้าง ร่างกายไม่สบายบ้างกินอิ่มเกินไปบ้างกินไม่พอบ้างอ้างหนาวอ้างร้อนอ้างฝ้าอ่างฝนอ้างทุกอย่างทุกประการนั่นแหละถ้าผู้ปฏิบัติไม่รู้เท่าทันเลยไม่มีเวลาที่จะปฏิบัติบูบชาภาวนาเลย กลางคืนก็ว,ว่ากลางคืนกลางวันก็ว,ว่ากลางวันเมื่อ,อยู่ในที่ทุกทีด้วยผู้คนลดลาคนหมู่มากก็ว,ว่าเป็นเพราะคนหมู่มากเราภาวนาจิตใจจึงไม่สงบระงับนั่นมันก็หลอกลวงอย่างนี่ทีนี้เมื่อเรามาสู่สถานที่วิเวกที่ภาวนา ขึ้นเขามันก็เอาเหตุการณ์ของการปีนป่ายขึ้นเขาเป็นเครื่องแก้เครื่องอ้างว่าเราแก่ชลาบ้างหรือเราปีนเขาไม่ไหวจะอยู่ที่นี่ก็ภาวนาถ้าจะไม่ไหวละเมื่อใดจะออกพรรษาจะลาพระเจ้านี่คือว่ามารสังขารเล่เหลี่ยมมารยาของมารสังขารทางนั้น จะปรุงแต่งอะไรอะไรขึ้นมามันมาอ้างเอาถาตดเอาขันเอาตัวเอาตอนนี้ถ้าเราปัญญาอ่อนก็รู้ไม่ทันตามมันไปผลที่สุดธรรมดามานไม่ใช่ผู้หวังดีแล้วผู้จะเอาไปฆ่าใครตามมันไปมันก็ฆ่าทิ้งเท่านั้นเองพระพุทธเจ้าของเราพระองค์รู้เท่าทัน รู้เท่าทันมานกิเลสรู้เท่าทันขันธามานท่านไม่ตามไปท่านตัดทิ้งละทิ้งปล่อยทิ้งวางทิ้งมื่อตัดออกปล่อยวางออกได้หมดจิตก็ไม่วุ่นวายกังวลประการใดพุทโธอยู่ที่ใจนี่ธรรมโมสังโฆอยู่ที่จิตที่ใจนี่ นั่งสมาธิภาวานาได้ทุกวันทุกคืนทั้งยืนเดินนั่งนอนทุกอิริยาบถการภาวานาที่เรียกว่าสมบูรณ์แบบไม่เฉพาะเต็น,นั่งภาวานายืนก็ภาวานาพุทโธได้เดินไปมาที่ไหนก็ภาวานาพุทโธได้ไม่ขัดข้อถ้าตั้งใจจริงๆแล้วทุกลมหายใจเข้าออก เป็นที่ภาวนาได้ทางนั้นลมเข้าไปก็เตือนใจของเราว่านี่ความตายมันอยู่ที่ลมหายใจอายุไม่ใช่วันคืนเดือนปีอย่างเรานับกันอายุชีวิตจริงๆมันอยู่แค่ลมหายใจเข้าออกนี่แหละถ้าลมนี่เข้าไปออกมาไม่ได้ก็ตาย ลมออกไปแล้วสูตรเข้ามาไม่ได้ก็ตายความตายนี่แหละเป็นอุบายตูนจิตใจเราท่านทั้งหลายอย่ามัวไปหวาดสะดุง้งกลัวตายม่อถึงเวลาแล้วท่านว่าตายได้ทุกเวลาแต่เมื่อยังไม่ถึงก็ภาวนาทำความเพียรละกิเลสความโกรธโลภหลงในจิตใจของเราให้หมดสิ้นไป ไม่ให้จิตใจท้อถอยท้อแท้อ่อนแอไม่เอาไม่ให้ใจขุ่นขล้องหมองใจด้วยอารมณ์ใดๆให้ใจใสสะอาดเรียกว่าใจแจ้งใจสว่างใจดิบใจดีใจหยุดใจอยู่ใจรู้ภาวนาอยู่ตลอดเวลาอันโรูประคันนี้มันเปลี่ยนไปมาวนเวียนอยู่ในอาการอันเก่า ได้แก่ยูนโดนนั่งนอนมันก็วนอยู่เท่านี้ล่ะตั้งแต่เกิดจนแก่ตั้งแต่แก่จนตายก็ยูนโดนนั่งนอนอยู่อย่างนั้น,นเมื่อผู้ปฏิบัติมาเข้าใจแจ่มแจ้งชัดเจนภายในจิตใจของตนแลว้วก็จะได้เล่งภาวนาตั้งอกตั้งใจบำเพ็ญไม่ทอแททอ่อนเอในหัวใจ เรื่อว่าตั้งใจอยู่พิจารณาอยู่ซึ่งรูปนามกายใจอันนี้อีกไม่นานก็ต้องแก่ชรา,าลงไปโดยลำดับลำดับทีนี้เมื่อแก่ชรา,าก็ไม่ชอบแล้วเพราะว่าคนแก่นั้นโรคภัยไข้เจ็บอะไรอะไรมันก็มารวมเข้าไปเมื่อความเจ็บไข้เด้าป่วยมาถึงยิ่งจิตก็ไม่ชอบ เพราะว่าความเจ็บไข้ได้ป่วยนั่นมันแสดงใกล้เข้าไปหามรณะนะกรรมฐานคือความตายแกมาเท่าไหรความเจ็บปวดทุกขเวทนาในร่างกายสังขารนี้มันเกิดมีขึ้นมาเองใ้สิ่งที่ไม่ดีนะั้นเราไม่ปรารถนาก็จริงแต่มันก็บังเกิดมีขึ้นมาได้ จึงต้องตั้งอกตั้งใจปฏิบัติบูบชาภาวนาในจิตในใจของเราให้มันจริงๆในเวลาสูตดลมเข้ามาก็ให้จิตใจโล่งปร่งเย็นสบายเหมือนถาดลมลมออกลมเข้าลมนี้จะนั่งนอนยืนเดินอย่างใดธาตุลมก็มีอยู่อย่างเก่านี่แหละ จะเห็นได้ง่ายๆก็คือลมหายใจเข้าลมหายใจออกลมหายใจเข้าออกนี้เป็นอุบายภาวานาของพระพุทธเจ้าเราวันที่พระองค์จะได้ตัดสลูพระองค์ภาวนาอนาปาลมหายใจจนจ,จิตใจท่านสงบประงับต,ตั้งนั่นเป็นคณิกะสมาธิเป็นอุปจารสมาธิเป็นอัปปนาสมาธิ ในคืนวันนานเป็นวันเดือนเพ็ญพระองค์ก็ดิตัดกิเลสเหล่านั้นให้ขาดสะบั้นหันแหลกลงไปตั้งใจบริกรรมภาวนาเอาดวงจิตดวงใจดวงนี้ให้มีความสงบตั้งมั่นในธรรมะปฏิบัติอยู่เสมอทุกคนถ้าหาวาตั้งใจปฏิบัติจริงๆจังๆแล้ว ไม่ต้องไปล่องขอจากพระพุทธเจ้าเป็นการทำความเพียรละกิเลสในจิตในใจในตัวของเราเองไม่มีผู้อื่นจะมาละกิเลสให้แก่กันได้ดูแต่เวลาคนเราบริโภคอาหารถ้าเราไม่บริโภคให้แต่ผู้อื่นเขาบริโภคเราจะอิ่มไหมมันก็อิ่มไม่ได้ การปฏิบัติบูชาภาวนาจึงเป็นเรื่องของตนคนเดียวไม่ใช่เรื่องหลายคู่หลายคนจะมาช่วยได้ห้องหัวใจมันมีอยู่ดวงจิตดวงใจอันเดียวนั่นแหละเมื่อกำลังจิตใจของผู้ใดมีความสามารถอาจฐานเด็ดเดี่ยวไม่มีความท้อถอยพุทโธในใจเนืองนิดติดต่อกันไปจริงๆ ไม่นานความรู้ความเข้าใจย่อมเกิดมีขึ้นโดยเฉพาะคือความสงบจิตสงบใจเมื่อสงบจิตใจลงไปได้ปัญญาวิชาความรู้มันก็อยู่ในดวงจิตดวงใจนี้เองเมื่อมีอยู่ที่นี่แล้วก็ไม่ต้องไปหาที่อื่นนั่งแบบไหนก็เป็นนั่งภาวนาทั้งนั้นคือใจมีสติอยู่ภายใน ยืนโยที่ไหนที่ยืนของเรานั้นก็เป็นที่ยืนภาวนาทั้งนั้นไม่ต้องไปหาสถานที่ภายนอกท่านหาสถานที่ภายนอกเลยไม่รู้จักการตั้งอกตั้งใจไม่รูจ้จักรวมจิตใจของตนเข้าไปภายในปล่อยให้ถีน,ถนมิตรทะความง่วงเหงาเห้านอนเข้ามาทับถมใจก็เลยไม่รู้เรื่องแล้วลู่ลาบ นั่นทุกลมหายใจเข้าไปทุกลมหายใจออกมาเตือนใจของเราให้รู้สึกว่าเหมือนกับความตายจะมาถึงเข้าอย่างนั้นแหละคนเราแม้จะอยากหลับอยากนอนอย่างไรถ้าความตายมาใกล้เข้าล่ะมันนอนไม่ได้อย่างว่าไปภาวนาอยู่ในป่าเสือโคร่งมันมาเฝ้าจะกินเลือดกินเนื้อเราอยู่นะ มันหลับไม่ได้แหละกลัวตายกลัวเสือกินดังนั้นเราต้องตั้งใจอยู่แระลึกถึงอยู่ซึ่งความตายจิตใจจะได้ผ่องใสสะอาดปราสจากมลทินโทษกิเลสราคะโทสะโมหะจะได้เบาไปบางไปหมดไปสิ้นไป เมื่อกิเลสหมดไปสิ้นไปแล้วอันนั้นแหละสำคัญถ้ากิเลสยังไม่หมดไปสิ้นไปนี่ตัวกิเลสลาคะโทสะโมหะนี่มันมาน,มนยาสาไถมีอยู่ทุกเวลาถ้าเราหลงก็ได้หลงไปถ้าเรารู้ก็ได้รู้ไปนนั้น ทุกทุกคนรวมกำลังตั้งมั่นลงไปในจิตใจของตนให้เต็มที่อย่าได้มีความพลั้งเผลอเรียกว่าสติสติความระลึกได้ก็คือจิตใจดวงผู้รู้อยู่ภายในนี้เองเป็นผู้ระลึกได้ระลึกได้ว่าอย่างไรระลึกได้ว่าเวลานี้เดี๋ยวนี้ขณะน,นี้เป็นเวลา ภาวนาทำใจให้สงบระงับเป็นเวลาสร้างคุณงามความดีใหม่ในหัวใจของเราเมื่อจิตใจดวงนี้มารวมมาสงบตั้งนั่นอยู่ภายในแล้วก็เย็นอกเย็นใจสบายในอกในใจนั่นเอง ให้พากาันรวมกำลังความสามารถอาตหารขึ้นมาในจิตใจของเรานั้นเรียกว่าตั้งใจเอาให้มันสุดแรงเกิดไม่ยอมให้กิเลสตัณหามานะทิฏฐิอันหนึ่งอันใดมาชักจูงพยุงให้จิตใจหลงไหลไปตามอำนาจของตัณหาทุกขณะทุกเวลาจงเป็นผู้ตื่นอยู่ไม่ให้จิตใจมันหลับ เมื่อวันรวมกำลังตั้งมั่นลงไปในหัวใจให้ได้ได้อะไรดีอะไรก็ไม่มีอะไรดีเท่ากับการภาวนาละกิเลสการเพ่งมองในใจของเราเองว่าเป็นทุกข์เป็นความเดือดร้อนอยู่ตลอดการคนเราทุกคนนี้แม่ตัวเราบุคคลอื่นแลวววากก็เหมือนเหมือนกันมีชาติความเกิดเป็นทุกข์ เป็นการลิเริ่มมีสลาความแก่มีมาลณะ,ะคือความตายมาลณะ,ะภัยคือความตายนั้นไม่มีบุคคลผู้ใดจะรักษาได้ง่ายแต่ถ้าเราตั้งใจทำจริงๆก็ไม่ใช่เป็นของญาติมันอยู่ในวิสัยของผู้ตั้งใจประพฤติปฏิบัตินั้นตั้งนั้ จงผากันลวงกำลังตั้งมั่นลงไปในจิตใจจริงๆจิตใจนั้นมาอาศัยอยู่ในเรือนล่างคือตัวเราท่านทั้งหลายนี่แหละได้แก่เกษาผมโลมาขนนะขาเล็บทันตาฟันตาโตจัตตะโจหนังมังสังเนืนะ้อนาฮารูเอ็นอัธ,ธิกระดูก อัพิเมินทางยั่อในกระดูกวักกังม้ามหัทยังหัวใจยะกันังตับกิโลมะกังผังคืดปิอากังไตปับผาสังปอดอันตังไสใหญ่อันตะคุณังไส้น้อยอุตรียังอาหารใหม่กะรีสั่งอาหารเก่ามัทเกมัทรุงคังยื่วในสมองศีรษะ ติตังน้ำดีเสียมหางน้ำสะเล็ดปุโพน้ำเหลืองโลหิตตังน้ำเลือดเสโทน้ำเหงือเมโทน้ำมันข้นอัสุน้ำตาวะสาน้ำมันเหลวเฮโลน้ำลายสิงคานิกาน้ำมมกราสิกานั่งขข้อมุดตังน้ำมูด อาการสามทุดสองนี้ท่านให้พากันกำหนดพิจารณาให้เห็นว่าเป็นของปฏิกูลโสโครกในร่างกายของเหล่านี้ต่างหากว่ามีอะไรมาถูกมาตําเข้าเมื่อขาดนิดหน่อยเท่านั้นแหละลวดจะไหลออกมานี่ร่างกายสังขารไม่ใช่เป็นของสวยของงามไม่ใช่เป็นของยั่งยืนถาวรชั่วฟ้าชั่วดิน เมื่อมันเกิดขึ้นมาได้มันก็มีความตายได้ในนั้นทุกลมหายใจเข้าออกยาได้ประมาทมองเห็นชีวิตของเราจะแตกดับอยู่ทุกลมหายใจเข้าออกการหลับนอนก็หลับไม่ได้เพราะว่าเดี๋ยวนี้เวลานี้เอาปัจจุบันธรรมเข้าไปจับเอาไปสอน เมื่อสอนดูจิตใจมันก็ตั้งมั่นลงไปได้จงพากันรวบรวมกำลังจิตกำลังใจให้สามารถด่านานไม่ให้มีความมิตกวิจารฟุ้งซ่านลำคาญไปตามอนาจกิเลส อุบายต่างๆดังกล่าวมานี่เมื่อว่าเราท่านทั้งหลายพากกันได้ยินได้ฟังแล้วก็ให้กำหนดจดจำนำไปประพฤติปฏิบัติก็คงได้รับความสุขความ